안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BLACKPINK กับเพลง Ready for Love กันนะครับในตอนนี้เนี่ยได้มีสถิติเกิดขึ้นมาอีกแล้วหลังจากที่ปล่อยเพลง Ready for Love มานะครับเพราะว่าในตอนนี้ Ready for Love นั้นกลายเป็นเพลงที่มียอดไลค์มากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง ครับที่ปล่อยออกมาในปีนี้เลย ซึ่งก็เป็นสถิติของฝั่งเกิร์ลกรุ๊ปจาก K-pop นะครับและก็ใช้เวลาเนี่ยรวดเร็วมากๆ ใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึง หนึ่ง วันเท่านั้นก็สามารถสร้างสถิติใหม่ขึ้นมาได้นะครับกับยอดไลค์มากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง ซึ่งสถิตินี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็ดีใจกันมากๆเลย เพราะว่า เอ็ม วี เพลง Ready for Love นี่นะครับเป็น เอ็ม วี ที่ไม่มีสาวๆ BLACKPINK ตัวจริงที่เป็นคนจริงๆเนี่ยเข้ามาร่วมแสดงด้วยแม้แต่ฉากหรือว่าซีนเดียวเลย มีเพียงแค่อวตารนะครับที่ถอดแบบมาจากสี่สาว BLACKPINK แบบว่าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วทั้งหน้าตาลักษณะนะครับรวมไปถึง inner ต่างๆ ความเคลื่อนไหว รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ย พับจี เขาทำออกมาได้ดีมากๆ แฟนๆเนี่ยก็ชื่นชมกันมากๆเลยนะครับ และเพลง Ready for Love นี้เนี่ยก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ ถึงแม้ว่าจะมีหลายๆคนเนี่ยที่ได้ฟังเพลงนี้กันมาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าเพลงทั้งหมดที่เคยได้ฟังมาก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ไม่ใช่เวอร์ชั่นแบบ Official หรือว่าเวอร์ชันจริงๆนะครับ ในตอนนี้ Ready for Love แบบจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Official ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ จากทาง พับจี แล้วก็ทาง วาย จี นั้นได้ปล่อยออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟังกันแล้วนะครับ ก็มีท่อนใหม่เนี่ยเสริมเข้ามาด้วย ก็เป็นเพลงที่น่าตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เพราะมากๆเลยนะครับสำหรับ Ready for Love สำหรับเราเนี่ยเมื่อได้ฟัง Ready for Love แล้วก็ให้ feel รู้สึกถึงเพลง Forever Young มากๆเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเพลง B-side ที่เราเนี่ยชื่นชอบมากๆ และก็มีหลายๆคนเนี่ยที่รู้สึกเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ Ready for Love นั้นเนี่ยในตอนนี้นะครับ Ready for Love นั้นก็กลายเป็นเพลงของ Girl Group K-pop ที่ปล่อยมาในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ และใช้เวลาน้อยที่สุดพร้อมกับทำยอดไลค์เนี่ยได้มากที่สุดเลย ซึ่ง Girl Group วงก่อนๆนะครับที่สามารถทำได้เนี่ยก็มีทั้ง Wadada จาก Kep1er Tomboy จาก Idol นะครับแล้วก็ Step Back จาก Got the Beat Feel My Rhythm นะครับจาก Red Velvet แต่ว่า BLACKPINK เนี่ยปล่อยเพลงมาปุ๊บก็สามารถทะลุพุ่งขึ้นมาได้อยู่ในอันดับหนึ่งที่ทำยอดไลค์เนี่ยได้เร็วที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง เลย เป็นอะไรที่ปังมากๆแล้วก็ประทับใจเหล่า Blinks มากๆเลยนะครับ นอกจากยอดไลค์จะดีแล้วเนี่ยยอดวิวนะครับก็ยังพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆเลยเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงประกอบเกมนะครับเป็นเพลงที่ทำมาเพื่อโปรโมทเกมเท่านั้น แต่ว่ายอดวิวเนี่ยก็ถือว่าเหล่า Blinks นั้นอัดอั้นตันใจกันมากๆเลยกับการปั่นวิว กับการสตรีมเพลงและกับการดู เอ็ม วี แล้วก็ฟังเพลงใหม่ของ BLACKPINK นะครับนี่เป็นเพียงแค่การซ้อมเท่านั้นเอง ต้องมารอดูวันจริงนะครับที่ BLACKPINK นั้นปล่อยเพลงออกมาเป็นการคัมแบ็กอย่างจริงจัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยอดจะถล่มทลายขนาดไหนนะครับแต่ที่แน่ๆในตอนนี้นั้น Ready for Love ได้สร้างสถิติใหม่นะครับกลายเป็นเพลงจาก Girl Group K-pop ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ที่มียอดไลค์มากที่สุดแล้วก็ใช้เวลาเนี่ยน้อยมากๆเลยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แวะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับ Ready for Love ให้ทุกคนนั้นได้ติดตามกัน ใครมีความคิดเห็นยังไง หรือว่าอยากจะชื่นชม BLACKPINK แล้วก็น้องพร้อมที่จะรักหรือว่า pubG นะครับสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยที่ใต้คลิป และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง